ถูกใจ
จ๋า
อันนี้อะไรคะ
ผ้าหูนค่ะ
กระโถน โถนเหรอ นี่เป็นห้องน้ำ ชุดห้องน้ำของใคร
ห้องน้ำ ห้องน้ำของ ของของหนู
ของหนูเหรอ หนูใช้ได้เหรอ แล้วนี่เป็น นี่อะไรเนี่ย
บาร์บี
เออ้ มันก็ต้องเป็นของบาร์บี้สิคะลูก ใช่เปล่า เออ อ่ะ เดี๋ยวบาร์บี้ก็จะเข้าห้องน้ำใช่ไหม เหมือนหนูเลย หนูเข้าห้องน้ำเปล่า ห้องน้ำมีไว้ทำอะไร
เอาไว้สี
เอาไว้ฉี่ แล้วไว้ทำอะไรอีกคะ
เอาไว้นั่ง
เอาไว้นั่ง นั่งทำอะไร
นั่งสักโครก
นั่งชักโครกทำอะไรอะคะ
สี่
ฉี่อย่างเดียวเหรอ ทำอะไรได้อีก
ขี้
<laughs> เอามาดูกันดีกว่า อันนี้ อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้อะไรเอ่ย
ก๊อกน้ำ
ก๊อกน้ำ อันนี้อะไร
ตาตก
กระจก กระโถน อันนี้เป็นที่อาบ
น้ำ
เออ ที่อาบน้ำ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาแกะกันก่อนนะ อ๋อ นี่นี่นี่ข้างหลังเขาจะมีเซตบอกด้วย ของเราเป็นเซตนี้ อ่า เดี๋ยวแม่แกะก่อน
แกะจังเอง
แม่แกะก่อนนะคะ
แกะจัง
อ่ะ ดึงออกมา
เอาออกมา
เป็น เต้นเต้นเต้
เต็มเต็มเต็ม
น เต้นเต้นเต้น
นั่นนั่น
นี่เลย
นี่เลย
ชุดห้องน้ำ
ที่ข้างหน้า
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ไหนดูสิ
เอา
เป็นชักโครก
โค
อันนี้ที่อะไร
ที่สะโครก
ที่ปั๊มชักโครก
ที่สะโครก
เออ เนี่ย อาบน้ำ อาบน้ำ อ่า อาบน้ำได้ด้วย นี่ เข้าไปอาบน้ำข้างใน อ่ะมา มาเอาบาร์บี้มา ถามบาร์บี้ก่อน
บาร์บี้เปิดสีหรอ
จ้า บาร์บี้ปวดฉี่ ถูกใจ ทำยังไงดี
ก็สีในโหเลย
อ่ะ พาเพื่อนไปฉี่หน่อย พาบาร์บี้ไปฉี่หน่อย ถูกใจพาบาร์บี้มาฉี่แล้ว อ๋อ อันนี้มีที่เก็บ เก็บยาสีฟัน แปรงสีฟันด้วย อ่าไหน พาบาร์บี้มาฉี่สิ อ่า บาร์บี้มาปวดฉี่ อ่ะ เปิดกระโถนขึ้น นี่ นั่งลง อ่ะ บาร์บี้ฉี่ดิ โอ้ บาร์บี้เสร็จแล้ว ถูกใจทำยังไงอีก
เอาก๊อก
กด นี่กดตรงนี้ โคร ถูกใจ
จ๋า
รู้สึกอยากจะล้างหน้าจังเลย
จะล้างหน้าเหรอคะ
อ่ะ ล้างหน้าให้หน่อย ไหน ล้างหน้า แปรงฟันให้หน่อยถูกใจ หยิบแปรงสีฟันมาอึ๊บ หยิบแปรง บ้วนปาก อ่ะส่องกระจกหน่อย ถูกใจขอบาร์บี้ส่องกระจกหน่อยค่ะกระจกอยู่ไหน อ่าสวยหรือยัง
สวยแล้ว
สวยหรือยัง
อาไป
อ่ะบาร์บี้ยังไม่ได้ไปอาบน้ำเลย
อาไปอาบน้ำถอดเสื้อ
อ่ะอาบน้ำก่อนนะ ปิด อาบน้ำ อาบน้ำให้บาร์บี้หน่อย
อ่ะเปิดอันนี้
อ่ะเปิดแล้วเปิดน้ำแล้วน้ำไหลเปิด ล้างหน้าด้วย ล้างหน้าด้วย อ่า
อ่ะ
อาบเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
อาบเสร็จแล้วก็ออกมา
ตาล็อกตาล็อกตาบาร์บี้ทำไม
ฮะ
ล็อกบาร์บี้ทำไม
ล็อกล็อกตรงไหนอ่ะ
ล็อกตรงนี้
อ้าวไม่ได้ล็อกนี่นะเปิดแล้ว
แล้ว
อ้าวเอาบาร์บี้ออกมาอ่าข้างหลังก็จะมีให้ใส่ถ่านด้วยเดี๋ยวแม่ใส่ถ่านให้
อย่ามากันนะคะ หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสอง
อ่ากี่ก้อน
สองก้อน
เก่งมากค่ะสองก้อน อ่าโอ้โหอาบน้ำ อ่าถูกใจน้องอาบน้ำเสร็จแล้ว
ก็ไป
อาบน้ำอย่าลืมประหยัดน้ำประหยัดไฟกันด้วยนะคะปิดไฟแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่าปิดน้ำแล้วเรียบร้อย
อย่าลืมปิดก๊อก
ฮะ
อย่าลืมปิดน้ำนะกันนะคะ